Panacura พอดแคสต์ช่วงหมอล่ะเครียดปัญหาเหล่านี้มีทางออกไหม
ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการหมอล่ะเครียดนะครับซึ่งแน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็จะมีการสังสรรค์ปาร์ตี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งแน่นอนสายปาร์ตี้นะครับก็มีคนที่กินทั้งเนื้อและผักเป็นส่วนใหญ่ซึ่งกลุ่มคนส่วนใหญ่นะครับก็จะชอบกินแค่ในส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์ซะมากกว่าซึ่งทีนี้แน่นอนว่าต้องมีโรคที่เกี่ยวข้องกับการที่ไม่กินผักแน่นอนนะครับก็คืออยากจะถามอาจารย์หมอว่าโรคที่มากับคนที่ไม่กินผักเนี่ยมีโรคอะไรบ้างครับ
โอเคค่ะ ก็จริงๆเขาก็แบ่งกันนะสายเนื้อสายผักอะไรเงี้ยใช่ไหมบางคนส่วนใหญ่ก็จะสายเนื้อกันใช่ไหมรู้สึกว่ากินเนื้อแล้วมันคุ้มกับบุฟเฟ่ whatever <laughs> จ่ายไปคราวนี้เข้ามาดูว่าถ้าไม่กินผักใช่ไหมไม่กินผักแล้วจะเหลืออะไรให้กินบ้างก็แสดงว่าจะต้องกินส่วนนั้นเยอะขึ้นก็คือจะเป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหมจะเป็นพวกแป้งใช่ไหมของคาร์โบไฮเดรตเป็นไขมันของทอดหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยเนาะที่ถ้าไม่กินผักก็จะต้องเหลือก็จะเหลือพวกนี้กินเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็จะเป็นไปได้ว่าโรคที่จะมากับอาหารเหล่านี้ที่กินนั่นแหละง่ายๆเลยก็ถ้าเทียบน้ำหนักเท่ากันเนี่ยนะระหว่างผักกับสิ่งที่เป็นแป้งเนื้อสัตว์ทั้งหลายแหละเนี่ยพลังงานมันต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่กินผักก็จะต้องกินในพวกเหล่านั้นใช่ไหมแล้วสิ่งที่พูดเนี่ยคือนั้น มันก็จะไม่ค่อยมีไฟเบอร์เพราะฉะนั้นพอมันไม่มีไฟเบอร์กินอ่ะมันก็ไม่ค่อยจะรู้สึกว่ามันอยู่ท้องหรืออิ่มได้อยู่นานเพราะฉะนั้นก็จะต้องกินเยอะเพราะฉะนั้นก็จะมาด้วยพลังงานที่เยอะแน่ๆเลยก็จะมาด้วยน้ำหนักตัวที่ขึ้น
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นนะคะก็จะต้องเป็นโรคอ้วนอ่ะแน่ๆนะถ้ากินแบบไม่กินผักเนาะถัดไปก็อาจจะเป็นเรื่องของถ้ากินแป้งกินอะไรเยอะก็นู่นเลยมาหมดโรคอ้วนโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงใช่ไหมเพราะว่า เวลาที่เรากิน ผักเนี่ยมันเป็นไฟเบอร์เวลากินอะไรก็ไปก็ตามมันก็จะช่วยให้ดูดซึมช้าลง ดูดซึมน้ำตาลช้าลงถ้าไม่มีก็กินแป้งปุ๊บย่อยเสร็จเป็นไงเรียบร้อยน้ำตาลขึ้นทันทีก็เป็นเบาหวานตามมาใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นโรคที่แบบเขาเรียกว่าโรคทางเมตาบอลิกที่เรารู้ๆกันแน่ๆว่า จริงๆแล้วคือว่าการที่กินเหล่านี้เยอะเพราะไม่กินผักก็เลยต้องไปกินเหล่านี้เยอะเนี่ยมันมีผลค่ะ นอกเหนือจากโรคทางกลุ่มเมตาบอลิกที่เรารู้กันเนาะก็สิ่งอันหนึ่งก็คือว่าอาหารใช่ไหม เราก็ต้องมาดูว่าไฟเบอร์นี่มันมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมการที่ไม่กินมันจะเสียประโยชน์ยังไง ไฟเบอร์ที่มันมีประโยชน์ก็คือแน่ๆเลยเรื่องของ มะเร็งลำไส้อย่างเงี้ยเอาง่ายๆตรงแบบตรงตำแหน่งเลยก็คือหมายความว่าในเขาก็เจอแหละว่าคนที่กิน แต่พวกเนื้อสัตว์เยอะๆโดยเฉพาะพวก เนื้อสัตว์ที่มันผ่านการปรุงแต่ง processed food อย่างไส้กรอกเบคอนนู่นนี่นั่นพวกเนี้ยเขาก็รู้ว่ามันเป็น carcinogen ก็คือสารก่อมะเร็งโดยเฉพาะที่มะเร็งลำไส้เพราะฉะนั้น การที่เราไม่ทานผักเลยก็ทานแต่พวกสารเหล่านี้มันก็จะทำให้ดูดซึมหรือมันอยู่แล้วมันก็ อาจจะอยู่ในลำไส้นานเพราะว่ามันก็ พวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเนาะอาจจะขับถ่ายท้องผูกใช่ไหมหมายถึงว่าไม่มีผักไม่มีอะไรกินแต่เนื้อสัตว์เนี่ย คนเหล่านี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายสิ่งเหล่านี้อยู่ในลำไส้นานๆก็มีการสัมผัสกับผนังลำไส้นานก็อาจจะทำให้ มีการความสามารถในการที่จะกระตุ้นให้เกิดเซลล์มะเร็งในลำไส้อันนี้ก็จะเป็นโรคที่ เจอบ่อยๆนะสำหรับคนที่ไม่กินผักเลยนะคะนะ
ไม่ค่อยกินผักครับผม
ค่ะ
ครับผมแล้วสำหรับคนที่นะครับไม่ชอบในการกินผักเลยนะครับเรา
ค่ะ
สามารถที่จะกินอะไรทดแทนสิ่งเหล่านี้ได้บ้างครับ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยผักเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเนาะบางคนเขาอาจจะแบบเห็นใบเขียวๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าไม่อยากแบบกินไม่ได้มีกลิ่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปัจจุบันเขาก็มี
น่ากลัวแล้ว
ที่เห็นนะที่หมอเห็นก็คือแบบมีความพยายามของไม่รู้สิผู้ผลิตหรืออะไรก็ตามที่เขาอยากให้ คนมีสุขภาพดีอะไรเงี้ยซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่ไม่กินผักเนี่ยก็ เดี๋ยวนี้มันก็มีผักแบบผงนะไม่รู้ work ดีแค่ไหนแต่ก็เห็นมีในตามนั้นแบบบดอะไรเงี้ยนะเป็นน้ำปั่นอะเป็นผักปั่น
เป็นสมูทตี้
แทนที่ ทำให้มันดู รสชาติดีหน่อยพอจะทานได้ดีกว่าไม่ทานเลยบางคนก็เอาผักผสมกับผลไม้ปั่นมีรสชาติหน่อยก็ทานได้นั่นก็คือเป็นอะไรที่แบบพอจะไหวเนาะแล้วก็จริงๆแล้วในผักเนี่ยนอกเหนือจากกากใยไฟเบอร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ดีหลายอย่างเหมือนกันนะคะที่แบบว่าทำให้มีแบคทีเรียในลำไส้ที่ดีหรืออะไรก็ตามเพราะอันนั้นเป็นจุดประสงค์อันนึงที่เราทานผักเพราะว่าเราต้องการไฟเบอร์ไปให้ไป
น่ากินมากขึ้น
feed กับไอแบคทีเรียในลำไส้เราให้มันมีแบคทีเรียดีๆอยู่เพราะฉะนั้นคนที่ไม่กินเนี่ยมันก็อาจจะขาดทั้งไฟเบอร์แล้วก็ขาดแบคทีเรียตัวดีๆไฟเบอร์นี่ก็อาจจะไปเติมอย่างที่บอกคือไปหารูปแบบของผลิตภัณฑ์
ที่เหมาะ
<laughs> ผักหรืออาหารเสริมที่ทำให้มันพอคนเหล่านั้นจะทานได้คนบางคนแบบทานผักไม่ได้แต่ทานแบบ ชุบแป้งทอดเทมปุระได้อะไรเงี้ยแต่หมอก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำหรอกนะว่าแบบกินของทอดนี่มันก็อาจจะแบบ ประโยชน์ดีๆของผักก็ต้องมา balance กันใช่เอ๊ะมันจะได้ของดีก็ดันได้ของไม่ดีเข้ามาด้วยเลย
อาจจะน้อยลง
ฉันก็ลองหาวิธีที่ทานได้บางคนก็น่าจะพอไหวก็อีกอันนึงก็คือเดี๋ยวนี้มันมีพวก plant based ใช่ไหมอาหารที่เป็น plant based ที่แบบง่ายๆนอกเหนือจะไปปั่นเองบางทีปั่นเองมันยากเนาะแบบเตรียมยากก็เห็นมีบางคนเขาก็ทำอะไรอะ plant based ชงเดี๋ยวนี้มันก็มีเป็นซองผสมใช่ไหมก็ได้ คุณค่าใส่วิตามินนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ที่มีทางเลือกมากขึ้นในการสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมครับ
มีทางเลือกให้มากขึ้นนะคะนะเมื่อกี้หมอลืมเล่าก็คือคนแค่บางคนก็พอไม่ทานผักอะไรพวกนี้มันก็จะมีการอักเสบเกิดได้ง่าย กินแต่เนื้อสัตว์กินอะไรมันก็ทำให้เกิดการอักเสบบางคนก็เป็นโรคภูมิทำงานเยอะโรคนู่นนี่นั่นนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องกินอาหารเหล่านี้เข้าไปด้วยเพื่อที่จะไปลดตัวกระตุ้นตัวโรคแล้วก็รักษาโรคไปด้วยกันคนไข้บางคนอายุเยอะให้ทั้งชีวิตไม่เคยทานผัก แล้วเราทำไงล่ะ ก็แนะนำมันก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเพราะแบบ70-80แล้วไม่เคยทานผักมาเลย ก็พยายามให้เขาเปลี่ยนอีกอันก็คืออาจจะต้องกินเสริมอย่างที่ว่ารูปแบบ plant-based อาหารทั้งหลายแหละที่ทำให้มันดูน่าทานมากขึ้นมีกากใยมากขึ้นทานโปรไบโอติกหรืออะไรเงี้ยเป็นสิ่งดีๆเพิ่มเข้าไป ถ้ากินผักไม่ได้เลยจริงๆ
ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ถือว่าผักเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายที่ควรจะบริโภคอยู่ซึ่งก็แน่นอนว่าเราต้องหาสิ่งที่มันเหมาะสมกับความเป็นเรามากที่สุดเพื่อที่จะ
ใช่ ใช่
ดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปใช่ไหมครับก็วันนี้ขอบคุณ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
คุณหมอมากๆเลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ